เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนประมาณ10 กว่าวันนั่นแหละเกือบ2 อาทิตย์แล้ว เขาตัดใบนะครับตัดใบตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ย นะครับเจอน้ำฝนไปด้วยนะครับเนี่ยก็โอ้โห แตกใบออกมาใหม่ อีกไม่นานก็ จะเริ่ม ตั้งท้องนะครับ ข้าว3 เดือนเนาะ งามนะครับ เดือนงามมาก เจอน้ำฝนไปเมื่อวานวันก่อนเนี่ย เกือบเมื่อคืน กลับมางามอีกแล้วเขียว ตอน เช้าๆก็ ปากห่าง เนี่ยปล่อยน้ำเข้ามาแล้วนะครับเนี่ย เปิดน้ำเข้ามาแล้ว ท่อใหญ่มากตัวเนี้ย น้ำเข้ามาแล้ว ปล่อยน้ำเข้ามาแล้ว เจอน้ำฝนเข้าไปเนี่ยก็โอ้โห งามมากเลย ใกล้ตั้งท้องนะครับ ใกล้ตั้งท้องแล้ว พันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะเนี่ย ข้าวหอมมะลิบ้างพันธุ์อะไรไม่แน่ใจ เขียวมากนะ ฝนตกหลายพื้นที่เลยครับเมื่อวานกับวันก่อนเนี่ย ทางศรีราชาชลบุรีก็ท่วมเลย เป็นพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ ตรงไหนที่ท่วมก็ท่วมไป ทางจังหวัดปทุมนี่ก็ตกนะครับแต่ก็ ไม่หนักเท่าไหร่ก็พอชุ่มฉ่ำนะครับ เนี่ยโอ้ ดอกไม้ร่วงจากต้นแล้วเนี่ยเก็บบรรยากาศมาฝาก ต้นคูณนะครับเหลืองอารามเลยเนี่ย เหลืองอารามเต็มต้นนะครับ สายลมก็ร่วง ลงมา เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ คือมันงามมากเขาก็ตัดใบนะครับ พอตัดใบก็ ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยเข้ามาก็งามแล้วแหละคือไม่ตัดมันจะสูงมากนะครับ ก็จะสูง ก็จะล้มไม่ใช่หรอก จะล้มเข้าไปก็จะล้ม แต่พอตัดก็โอเค กำลังดี ตรงนกกระยางอยู่ฝั่งโน้น สวยนะครับ คือวันนี้วันออฟนะครับวันหยุด ก็เลยมีเวลาตื่นสายได้นะครับตอนนี้ก็8 โมงหน่อยๆแล้วแหละ เก็บบรรยากาศมาฝาก ที่เดิมนะครับที่เคยลงนั่นแหละนะครับ ตำบลบางหลวงนะครับ ปทุมสายใน นี่เขาเรียกว่าซอยกำนันนะครับซอยกำนัน ฟังเสียงนกตอนเช้านะ เจอน้ำฝนเนี่ยเห็นไหมน้อยหนะก็ออกดอกแล้วแหละ แล้วก็ออกผลต่อไปติดลูกออกผลต่อไป เสียงนก เสียงเขียดเสียงกบร้อง มันในบรรยากาศเนาะ จะมาฝากนะครับ แต่เริ่ม8 โมง 20 นาทีแล้วแหละ อิจฉา <laughs> ทางบ้านผมมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ บ้านอำเภอขุขันธ์เนี่ย อีกฟากหนึ่งเขามีทำนาปรังนะครับ อยู่ใต้ถนน ไม่มีนะครับ ดินยังแตกเลยแตกระแหงอยู่เลยนะครับ อิจฉาเขา ทางอื่นเขาใกล้จะได้เกี่ยวแล้วมั้งออกรวงแล้วนี่ทางนู้นน่ะทางทิศใต้ มีถนนกั้นอยู่นะครับทางบ้านผมเนี่ย แต่ถึงหน้านาจริงๆก็น้ำเขื่อนมาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับท่วมครับ นี่ คุณพี่ก็มา เดินออกกำลังกายนะครับ เส้นยืดสาย ลมเย็นนะครับ วันนี้วันที่21นะครับ21มีนาคม2567ตื่นสายหน่อยก็เลยมา พามาดูบรรยากาศนะครับ ฟังเสียงนกเจ้าเจ้าเจ้าบนต้นไม้นู่นแหละ วันหลังก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากใหม่นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อน มีหลายท่านเนี่ยปั่นจักรยานออกกำลังกายนู่น คือทางนี้มันโล่งนะครับ ทางโล่งสะดวก รถไม่ค่อยมี พี่รู้จักกันนี่แหละ แต่ผมไม่ได้มาปั่นหลายวันเลย <laughs> เพิ่งออกมาวันนี้แหละก็ทำแต่งานเนาะ ป่านี่รู้จักกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน บ้านเมธทาวนี่แหละ ครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ